สวัสดีครับ ท่านสาธุชน ผู้ติดตามรับฟังทั้งหลาย บัดนี้ก็มาพบกับ พุทธประวัติ บทที่ เจ็ดจุดสอง ว่าด้วยประธานอุปสมบทไตรสรณคม เมื่อพระสาวกเหล่านั้นไปเที่ยวสั่งสอนให้มหาชนเกิดความเลื่อมใสแล้ว บางคนอยากจะบวชในพระพุทธศาสนา พระสาวก ก็ต้องพามาเฝ้าพระศาสดา เพื่อให้ทรงอุปสมบท ให้พระบรมศาสดา ทรงดำริเห็นความลำบากของพระสาวก และกุลบุตรผู้จะอุปสมบท จึงทรงอนุญาตให้พระสาวกบวชให้กุลบุตรเหล่านั้นได้ ซึ่งเรียกการอุปสมบทอย่างนี้ว่า ติสรณคมนูปสัมปทา แปลว่าการอุปสมบทด้วยการถึงสรณะ สาม มีวิธีดังนี้ ชั้นต้น ให้กุลบุตรผู้จะอุปสมบท ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้าย้อมด้วยน้ำฝาด แล้วนั่งกระโยงประนมมือ ไหว้เท้าภิกษุทั้งหลาย แล้วสอนให้ว่าตามไปว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งแต่นั้นมาการอุปสมบทก็มีสองวิธี คือ หนึ่ง เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระบรมศาสดาทรงอุปสมบทให้เอง และสอง ติสรณูปสัมปทา ทรงอนุญาตพระสาวกอุปสมบทให้ ต่อไปเป็นเรื่อง การโปรด ภัททวัคคีย์ พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่เมืองพาราณสีพอสมควรแก่เวลาแล้ว ก็เสด็จออกจากเมืองพาราณสี เสด็จดำเนินไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงแวะ พักในไร่ฝ้าย ประทับอยู่ภายใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง คราวนั้น มานพสามสิบคนเรียกว่า ภัททวัคคีย์ แปลว่า พวกเจริญ ผู้เป็นสหายกันพร้อมด้วยภรรยา มาเล่นอยู่ณที่นั้น อีกคนหนึ่งไม่มีภรรยา สหายเหล่านั้นจึงหาหญิงโสเภณีคนหนึ่งมาให้เป็นเพื่อนร่วมความสำราญ เมื่อสหายเหล่านั้นเผลอไป หญิงโสเภณีคนนั้นก็ลักเครื่องแต่งกายและสิ่งของมีค่าหนีไป สหายเหล่านั้นก็พากันออกติดตาม จึงมาพบพระบรมศาสดาที่ไร่ฝ้ายนั้นเข้า ทูลถามว่าได้เห็นหญิงคนนั้นผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่ พร้อมกับเล่าพฤติกรรมของหญิงนั้นให้ทราบ พระบรมศาสดาตรัสถามว่า ท่านทั้งหลายจะแสวงหาหญิงคนนั้น หรือแสวงหาตนของตนดี สหายเหล่านั้นทูลขึ้นว่า แสวงหาตนดีกว่าพระเจ้าข้า จะต้องการอะไรด้วยสตรีเล่า พระพุทธองค์จึงตรัสว่า การที่พวกท่านแสวงหาตนนั้นแหละดีแล้ว ครั้นแล้วทรงแสดงอนุบุพพีกถาและอริยสัจสี่ให้สหายสามสิบคน เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วจึงประทานอุปสมบทให้ ทรงสั่งสอนให้บรรลุอริยผล แล้วส่งไปประกาศพระศาสนา พระอริยสงฆ์คณะนี้ได้กราบลาเดินทางไปยังเมืองปาวา ทางใต้แห่งแคว้นโกศล โปรดชฎิลสามพี่น้อง ครั้นพระบรมศาสดาเสด็จออกจากไร่ฝ้ายนั้นแล้ว ก็เสด็จดำเนินไปโดยลำดับถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชฎิลสามพี่น้อง พร้อมทั้งหมู่ศิษย์เป็นอันมากริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ชฎิลผู้พี่ชายใหญ่ชื่ออุรุเวลกัสสปะ มีบริวารห้าร้อยคนตั้งอาสมอยู่ต้นน้ำ น้องชายกลางชื่อนทีกัสสปะมีบริวารสามร้อยคน ตั้งอาสมอยู่ท่ามกลาง น้องชายเล็กชื่อขยากัสสปะมีบริวารสองร้อยคน ตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งขยาศีสะประเทศทางตอนใต้ พระบรมศาสดาเสด็จถึงอุรุเวลาเสนานิคมประเทศ แล้วทรงทรมานอุรุเวลกัสสปะด้วยปาฏิหาริย์ต่างๆ จนอุรุเวลกัสสปะหายจากความถือมั่นในลัทธิของตน พร้อมด้วยบริวารห้าร้อยคน พากันลอยผมที่เกล้าเป็นชฎา และเครื่องบริขารบูชาเพลิงลงในแม่น้ำ แล้วทูลขออุปสมบทพระบรมศาสดาทรงประทานอนุญาตให้เป็นภิกษุทั้งสิ้น ฝ่ายนทีกัสสปะน้องชายกลาง ซึ่งตั้งอาสมอยู่ภายใต้ ได้เห็นชฎาและเครื่องบริขารของพี่ชายลอยไปตามกระแสน้ำเช่นนั้น คิดว่าเกิดอันตรายแก่พี่ชาย จึงพาบริวารสามร้อยคนมาสู่สำนักของพี่ชาย ได้เห็นพี่ชายถือเพศเป็นภิกษุเสียแล้ว ถามด้วยความว่าเป็นพรหมจรรย์อันประเสริฐ จึงพร้อมทั้งบริวารพากันลอยชฎาและบริขารของตนทิ้งเสียในแม่น้ำ ทูลขออุปสมบท พระองค์ก็ประทานอุปสมบทให้ทั้งหมด ฝ่ายขยากัสสปะน้องชายเล็ก ซึ่งตั้งอาสมอยู่ใต้ถัดไป เห็นชฎาและบริวารของพี่ชาย ลอยไปตามกระแสน้ำ คิดว่าเกิดอันตรายแก่พี่ชายทั้งสอง จึงพาบริวารสองร้อยคน ไปสู่สำนักของพี่ชาย เห็นพี่ชายทั้งสองถือเพศเป็นภิกษุแล้ว ทราบว่าพรหมจรรย์นี้ประเสริฐ จึงพากันลอยชฎาและบริขาร เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ก็ทรงประทานอุปสมบทให้ทั้งหมด พระบรมศาสดาประทับอยู่ในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พอสมควรแก่พระอัธยาศัย จึงทรงพาภิกษุเหล่านั้นไปสู่คยาสีสะ ใกล้แม่น้ำคยา ประทับอยู่ณที่นั้น ครั้นแล้ว พระพุทธองค์ทรงเรียกภิกษุเหล่านั้นมาพร้อมกัน ทรงแสดงอาทิตตปริยายสูตรแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น มีใจความว่า ตาหู จมูกลิ้นกายใจ เป็นของร้อน ท่านกล่าวว่าร้อนเพราะไฟคือความกำหนัด ความโกรธ ความหลง ร้อนเพราะความเกิดแก่เจ็บตาย ความโศก ร่ำไร รำพัน เสียใจ คับใจ ไฟกิเลส ไฟทุกข์เหล่านี้มาเผาใจให้เร่าร้อนเป็นต้น เมื่อพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้อยู่ จิตของภิกษุเหล่านั้นก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จบบทที่แปด ขอเชิญท่านคอยติดตามบทที่แปด พระพุทธองค์จะเสด็จไปสู่ แคว้นที่ใหญ่ที่สุดของชมพูทวีปในสมัยนั้น คือแคว้นมคธเพื่อประกาศพระศาสนา ซึ่งมีเจ้าลัทธิต่างๆมากมาย แล้วพระองค์จะพบกับปัญหาและอุปสรรคอย่างไรในแคว้นมคธแห่งนี้ เชิญท่านติดตามในโอกาสต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่าน สาธุชน ผู้สดับฟังทั้งหลาย ให้มีความสุขความสวัสดี มีสุขทุกทุกท่านด้วยเทอญสวัสดีครับ